สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุขุสุคนค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับช่องบ่าวทูลสาวจอยอีกแล้วค่ะ มาแล้วค่ะมาแล้วผู้ใดรอแนวทาง แนวทางลาวพัฒนาของวันที่ ยี่สิบหกเนาะค่ะมาแล้วยี่สิบหกกรกฎาคมหกเจ็ด แนวทางมาแล้วค่ะมาแล้วแนวทาง ลาวพัฒนา แนวทางจากภายจากเซียนรุ่นค่ะจากเซียนรุ่นนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ท่านใด สนใจแนวทางลาวพัฒนา ฝ่าวเขามาเบิงเด้อค่ะเขามาเบิง เซียนรุ่นเข้าเกือบทุกงวดมีงวดที่แล้วหลุดไป งวดนี้มาตามต่อค่ะปกติแล้วเซียนรุ่น ถ้าหลุดงวดหนึ่งงวดต่อมาเข่านะคะเข่านะ ค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี อ่าทางช่องจะบอกไว้ก่อนนะคะว่าตัวเลขของเซียนรุ่นน่ะจะหลายโตจะเยอะ แต่เป็นชุดเต็มของเซียนรุ่นนะคะเพิ่นบ่ตัดออกเนาะ แต่มันเป็นชุดเต็มก็คือถ้าพ่อพ่อแม่แม่ท่านใดถูกใจ ตัวเลขตรงกับใจของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่คิดไว้อยู่แล้วหรือที่คิดจะซื้ออยู่แล้วก็ ขอให้เลือกโตที่มักเด้อค่ะ แล้วก็อย่าเล่นหลายเด้อค่ะเพราะว่ามันเป็นเพียงแนวทางไม่สนับสนุนให้ซื้อ ที่บ่แม่นฉลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุขุสุคนค่ะ ให้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนางวดวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมหกเจ็ดนี้เด้อจ้า หกเจ็ดนี่นะเฮามาตามรุ่นกันต่อของ เวลาสองทุ่มครึ่ง ของฝั่งซ้ายเฮาเนาะค่ะเนาะ มาดูกันอย่าซื้อหลายค่ะซื้อห้าบาทสิบบาทหรือสองบาทก็ เป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายของเฮาเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันออกมือเว้นมือค่ะอย่าซื้อหลายเด้อค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดที่ว่าตัวเลขของเซียนรุ่นโอ้ยหลายโตคักแน่ก็ เบิ่งซื่อๆก็ได้ค่ะเบิ่งซื่อๆไปก่อนเนาะค่ะเนาะเพื่อ เป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะจ้ะ ทางช่องก็ขอขอบบุญขอบคุณเซียนรุ่นค่ะที่มีความ อนุเคราะห์เมตตาทางช่องค่ะให้ นำตัวเลขเด็ดเด็ดหวยลาวพัฒนา มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันค่ะให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนนะคะได้เบิ่งและพิจารณากันเด้อค่ะเบิ่งต้นบักฮุ่งดูดกบ่ ดกคักค่ะ พิจารณาแนวทางหวยลาวของเรานะคะ ที่เราเอามาลงให้ ทุกวันที่มีหวยลาวนะคะ อาจจะมีลงช้าลงเร็วแน่กะก็ขอให้พ่อแม่แม่ติดตามเข้าไปเบิ่ง อ่า ของทางช่องในเด้อค่ะ เอามาลงให้แล้ววันนี้ เดี๋ยว ถ่ายคลิปมาเบิ่งกันค่ะว่า เซียนเพิ่นให้ตัวใดมาแน่เนาะค่ะเนาะ ให้เยอะเหมือนกันค่ะเซียนก็จะ มีเด่นวันนี้เด่นห้ากับหกเนาะ จับคู่มีสองห้าสองหกสองเจ็ด สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสี่แปดศูนย์ห้านะคะ ศูนย์ห้าศูนย์สี่นะคะสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดนะคะ อันนี้ตัวเลขแนวทางที่สาวจอยไล่มาให้เดี๋ยวจะ เขียนใส่กระดาษให้นะคะมื้อนี้เขียนเด้อค่ะมื้อนี้มีเวลาเนาะมื้อใดบ่มีเวลาก็จะเอาตัวเลขที่เซียนเพิ่นส่งมาให้ก็คือแปะเลยงวดนี้เขียนนะคะเขียนให้เลยสาวจอยถนัดการเขียนศูนย์สองหกจับคู่สามตัวนะศูนย์สองหกห้าสองสี่จ้าสี่สามห้าจ้าสองศูนย์สี่จ้า เป็นตัวเลขแนวทางเนาะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดชอบก็ค่อยจัดเด้อค่ะ ถ้าบ่มักก็ผ่านค่ะเพราะมันเป็นแนวทางเท่านั้นเป็นเพียงแนวทาง เป็นเพียงแนวทางตัวเท่านั้นค่ะตัวเลข อ่าเซียนเพิ่นก็บ่รู้เนาะค่ะว่ามันจะออกตัวใดเนาะเพราะว่าเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็พิจารณาเบิ่งค่ะถ้าชอบก็จัดถ้าผู้ใดขัดก็ผ่านค่ะ เพราะว่าตัวเลขของเซียนก็บ่รู้ว่าจะออกตัวใดค่ะ สาวจอยก็อยากให้ถืกหมดทุกคลิปที่ลงเนาะค่ะเนาะ ค่ะฝากอ่า ช่องบ่าวทูลสาวจอยไว้ในเด้อค่ะมีทั้งคลิปหวยรัฐบาลไทยมีทั้งคลิปอ่าลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะลาวพัฒนานี่สาทางช่องจะเอาแค่ของเซียนรุ่นมาลงนะคะ ก็ให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ซอยเชียร์ซอยสนับสนุนเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องในเด้อค่ะเพื่อหาคลิปดีๆมาลงให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันนะคะเนาะ ได้ดูได้พิจารณาตัวเลข ว่ามันตรงกับใจเจ้าของบ่ว่ามักบ่นะคะเนาะ เดี๋ยวทางช่องจะเอาตัวเลขมาลงให้เบิ่งค่ะ ไปดูตัวเลขกันเลยค่ะอืม มาแล้วมาแล้วจ้า ตัวเลขของทางช่องกะ จาก เซียนรุ่นเนาะค่ะเนาะจากเซียนรุ่น วันที่ยี่สิบหกเดือนกรกฎาคมหกเจ็ดนี้ แนวทาง ลาวพัฒนาเด่นห้า กับหกจับคู่มีสองห้าสองหกอ่า สองห้าสองหก สองเจ็ด สามห้า สามหกสามเจ็ดสามแปดสี่แปดศูนย์สี่ ศูนย์ห้าสี่แปดสี่หกสี่เจ็ดนะคะ แล้วก็จะมีจับคู่สามตัวให้นำนะคะสามตัวก็มีศูนย์สองหกห้าสองหกสี่สามห้า สองศูนย์ห้าค่ะเอาตัวเน้นเนาะตัวเน้นก็จะมีสองห้าเอ่อโทษทีค่ะสองหกสองเจ็ดสามห้าสามเจ็ด เอาโทษทีค่ะสามหกโอ้ย คนบอกผิดบอกถืออยู่เนาะค่ะ แล้วก็ศูนย์สี่สี่ห้าสี่หกเนาะค่ะส่วนสามตัวเซียนลุนเพิ่นอ่าเซียนลุนเพิ่นเน้นหมดทุกตัวเนาะค่ะ อย่าลืมนะคะว่าตัวเลขของเซียนลุนหลุดแล้วงวดต่อมาเขานะคะ เขานะถ้าอยากถือก็คืออย่าซื้อตัวเน้น อย่างเดียวเด้อค่ะ ตัวใดบ่เน้นก็เอาไปนำค่ะเดี๋ยว แต่ส่วนมากที่สาวจอยอ่ามาลงคลิปให้ก็จะออกตัวที่เซียนเพิ่นบ่เน้นให้นำเด้อค่ะ ค่ะแม่พ่อพ่อแม่แม่ท่านใดเห็นแล้วก็แคปหน้าจอไว้ค่ะไปพิจารณาเนาะค่ะเนาะทางช่องก็ขอขอบคุญขอบคุณ อ่าเซียนลุนนะคะที่ให้แนวทางลาวพัฒนามาเด้อค่ะมาลงกับทางช่องเนาะทางช่องก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้กับทางช่องในเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังแรงใจหาตัวเลขแนวทางเด็ดๆมาฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ